นี่คือเกมอินดี้ที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้ การสร้างและการปรับแต่งที่ครบในเกมเดียว เพราะว่านี่คือเกม SEMO สำหรับเกมนี้คุณจะได้สัมผัสกับ 13 stage ที่ออกแบบมาให้ท้าทายทุก skill ไม่ว่าจะเป็นสายบู๊ สายวางแผน หรือว่าสายสร้างสรรค์ ก็มีอะไรให้คุณได้ลองทั้งหมด นี่คือ SEMO คือเกมที่รวมทุกอย่างไว้ในเกมเดียว ทั้งเล่น ทั้งแข่ง ทั้งสร้างและปรับแต่ง ถ้าคุณกำลังมองหาเกมอินดี้ที่ครบเครื่องนี่แหละ โปรดทราบครับ โปรดทราบ นี่คือ SEMO Challenge ครับ ช่วงเวลาที่จะเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 26 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 26 ธันวาคม 2025 นี้นะครับ วิธีเข้าร่วม SEMO ก็คือทำการเพิ่มเกม SEMO ลงใน Steam Wishlist นั่นเองทำการกรอกอีเมลสำหรับรับบัตรของขวัญที่มุมซ้ายบนของล็อบบี้เกม ประเภทของการแข่งขันนะครับ 1 Speed Run ทำการเคลียร์ 3 ด่านให้เร็วที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ มาดูการแข่งขันประเภทที่ 2 คือการแก้ไขแผนที่ Map Editor ครับทำการสร้างแผนที่นะครับ แล้วก็ใครนะครับมียอดกดไลค์สูงสุดก็รับไปเลยรางวัลนะ มาดูรางวัลกันดีกว่าครับ รางวัลนะ ผู้ชนะทุกคนนะครับจะได้รับ คีย์ Steam นั่นคือคีย์เกมนั่นเองครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการมอบบัตรของขวัญ Steam ดังนี้ครับ กิจกรรมนี้นะครับ ใช้เวอร์ชัน demo นะครับ ดาวน์โหลดเวอร์ชัน demo นะครับ มาใช้นะ มาแข่งกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวนั่นเองครับนะ เพราะว่าเรามีระยะเวลาสำหรับการร่วมกิจกรรมวันที่ 26 พฤศจิกาถึง 26 ธันวานี้นะครับ เร็วๆนะ